ฮัลโหลครับ โอเค โอเคกำลังจะไป ได้ครับ รอแป๊บนึง
บ้านหลังนี้เหรอ ที่แกมาหาชู้ทุกวันอะ
ที่รักคุณยังไม่ไปอีกเหรอ คุณเป็นใครอะแล้วมาทำอะไรที่บ้านฉัน
ฉันเป็นภรรยาของปอน
ฮะ ฉันว่าไม่ใช่แล้ว ฉันเป็นแฟนของปอน ฉันว่าคุณต้องเข้าใจอะไรผิดแน่ๆเลยค่ะ
เข้าใจผิด เธอต่างหากที่เข้าใจผิด ฉันกับปอนเราสองคนแต่งงานกันมา5 ปีแล้ว
แล้ว ทำไมปอนเขาบอกกับฉันว่าเขาโสดอะ
โกหก ความจริงแล้ว เธอกับเขารู้เห็นเป็นใจกันใช่ไหม
คุณมันไม่ใช่แบบนั้นนะ คือฉันไม่รู้จริงๆฉันกับปอนเราสองคนคบกันมาได้6 เดือน แต่ฉันไม่รู้เลยว่าเขาแต่งงานกับคุณแล้ว โอ้คุณ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่รู้จริง
ไม่หรอก คุณไม่ต้องขอโทษ เขาต่างหากที่ต้องขอโทษ เขาเป็นคนหลอกเราสองคน
เอาเดี๋ยวคุณ แล้วคุณจะไปไหนอะ
ฉันจะไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องไง
ฉันว่าเขาคงไม่อยู่บ้านหรอก เพราะปอนบอกกับฉันว่าเขาจะไป สัมมนาที่ ต่างจังหวัด2 อาทิตย์อะ
เป็นไปไม่ได้อะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดฉันแล้ว เขาต้องมาหาฉัน
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เขาจะทำแบบนี้กับเรา เขาเล่นตลกอะไรกับเราสองคนอยู่กันแน่ อ๋อคุณ ฉันคิดออกแล้ว ฉันว่าคุณมาทำตามแผนของฉันดีกว่า คุณพร้อมหรือยัง
ฉันพร้อมแล้วค่ะ
ที่รัก ผมกลับมาแล้วนะ Happy Birthday นะครับ สุขสันต์วันเกิด ที่รัก
กลับมาแล้วเหรอคะ ของขวัญนั่น คุณเอามาเซอร์ไพรส์ฉันเหรอ
คุณมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
คุณ หมายถึงอะไรหรอคะ นี่ คุณโอเคหรือเปล่า ฉันจะมาทำอะไรที่นี่ได้ล่ะ นี่มันบ้านฉัน บ้านของเราไงคะ
บ้านของเราเหรอ
ใช่ค่ะ บ้านหลังนี้ เราอยู่มาตั้ง5 ปีแล้วนะคุณ ก็ตั้งแต่ที่เราแต่งงานกันไงคะ แล้วคราวนี้คุณจะบอกฉันได้หรือยังคะว่า ของขวัญในมือของคุณมันคืออะไร
เออ อ๋อ ของขวัญนี่เป็นของขวัญที่เพื่อนผมฝากซื้อให้แฟนอ่ะ เดี๋ยวผมเอาไปให้เพื่อนก่อนนะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ว่ามันจะเชื่อเรา คุณเห็นหน้าเขาไหม หน้าเหวอไปเลยอะ
เออ มันต้องเจอแบบนี้แหละ
อะไรวะ
อุ๊ย แป๊บนึงนะ ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลที่รัก ตอนนี้คุณอยู่ไหนอะ ทำไม ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างมันผิดปกติอะ
อ้าวคุณ ฉันก็อยู่ในบ้านไงคะ เราเพิ่งคุยกันเสร็จเมื่อกี้ คุณจำไม่ได้เหรอ
เอ๊ะ แต่เมื่อกี้ผมเข้าไปในบ้าน ผมไม่เห็นเจอคุณเลยนี่
ที่รัก คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย คุณโอเคหรือเปล่า นี่ เมื่อกี้คุณยังบอกฉันว่าคุณจะเอาของขวัญไปให้เพื่อนคุณอยู่เลยอะ
อ๋อ คือตอนนี้เพื่อนผมไม่รีบใช้แล้วอะ งั้น ผมกลับเข้าไปหาคุณนะ
ได้สิคะ
ครับครับ ที่รัก คุณอยู่ไหนเนี่ย ที่รัก
ฉันอยู่นี่ค่ะ นี่ คุณ เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย ทำไมหน้าดูซีดๆอ่ะ หรือว่า ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า
ที่รัก คุณอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอ
ฉันก็ต้องอยู่คนเดียวนะสิ ฉันว่า คุณน่าจะทำงานหนักแล้วเบลอร์นะเนี่ย หรือว่าหิวไหม ถ้าหิวคุณไปนั่งรอฉันก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำเย็นๆมาให้
ดีเหมือนกัน ผมหิวน้ำพอดี
กำลังดูอะไรอยู่เหรอ
เปล่านี่คุณ
ก็เห็นอยู่ว่าดู คุณ มีอะไรปิดบังฉันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอะไรคุณ ผมแค่ดูรูปเอง
รูปอะไรอะ รูปที่เราถ่ายตั้งนานแล้วน่ะเหรอ ไหน ฉันขอดูหน่อยสิ
คุณไม่เอาคุณ คุณ
โอ้ย ดูสิ ตอนนั้นฉันไม่เห็นสวยเลยอะ ฉันว่าเราสองคนต้องหาเวลาไปถ่ายรูปใหม่แล้วแหละ ไม่สวยเลย
คุณ ตอนนี้ผมรู้สึกปวดหัวมากเลยอะ ผมของีบแป๊บนึงนะ
ฉันว่า คุณควรพักหน่อยก็ดี อ้าว ที่รัก คุณตื่นพอดีเลยอ่ะ ฉันมีคนแนะนำให้คุณรู้จักด้วย นี่โม เขาจะ มาช่วยเราดูแลบ้านหลังนี้
เธอมาอยู่นี่ได้ไงอะ ยุ้ยคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉัน ก็ไม่ได้เป็นไรนี่คะ ฉันก็แค่ทำงานบ้านเองไม่ไหวอ่ะ ก็เลยให้โมเข้ามาช่วยทำ แต่ น้องคงช่วยทำได้ไม่เยอะอ่ะ เพราะว่าน้องกำลังท้องอยู่
ท้องเหรอ
ขอบคุณคุณยุ้ยมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสฉัน ฉันจะตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีเลยค่ะ
จ้ะ อืม ยิ้มแบบนี้ คงถูกใจคุณน่าดูสินะ อ๋อ ฉันลืมบอกคุณ สามีโม เขาก็จะมาทำงานกับฉันด้วยนะ
สามี หมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่าพ่อในท้องของลูกโม เขาจะมาเป็นคนสวนบ้านเราไงล่ะ อ่ะเอาเป็นว่าคุยกันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะ
โม นี่มันเรื่องอะไรกัน สามี ลูกในท้องอะเหรอ แล้วสรุปเป็นลูกของใครกันแน่อะ
นี่คุณกำลัง ล้ออะไรฉันเล่นอยู่หรือเปล่าคะ ลูกของฉันก็ต้องเป็นลูกของสามีฉันสิ
ไม่จริง ผมไม่เชื่อหรอก นี่ ทำไมเรื่องนี้ผมไม่รู้มาก่อนอะฮะ
คุณ แล้วทำไมคุณต้องรู้เรื่องส่วนตัวของฉันด้วยล่ะคะ คุณไม่เชื่อใช่ไหมว่าฉันมีแฟนแล้ว งั้นเดี๋ยวฉันเปิดรูปแฟนฉันให้ดูนะคะ นี่ไงคะ
ไม่จริง ผมไม่เชื่อหรอก นี่คุณกำลังล้อเล่นผมอยู่ใช่ไหมฮะ
ปอน คุณทำอะไรอ่ะ
อ๋อ นี่พวกเธอสองคนกำลังปั่นหัวผมอยู่ใช่ไหม
คุณพูดเรื่องอะไร ฉันก็แค่รับคนมาช่วยทำงาน เพราะว่าฉันดูแลบ้านเองไม่ไหว คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ ส่วนฉันก็แค่มาสมัครงาน แล้วฉันก็ไม่รู้จักคุณมาก่อนด้วยนะคะ
นี่เธอกำลังจะบอกว่า เธอเพิ่งเคยเจอฉันวันแรกนั่นเหรอ
ค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะพอละ เรามาคุยเรื่องของเราดีกว่า วันนี้วันอะไร คุณลืมไปแล้วเหรอ วันนี้วันเกิดฉัน ไม่มีของขวัญจะให้ฉันเลยเลยไง
เออ มีสิมี อยู่บนรถอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมไปเอาก่อนนะ เอ้า วางไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ หายไปไหนอะ เอ้า อยู่หลังรถหรือเปล่าวะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ทำไมกระเป๋ามาอยู่นี่ได้อะ ที่รัก ทำไมกระเป๋าเดินทางพวกนั้นถึง
งงเหรอ รู้สึกยังไงบ้างล่ะกับการโดนปั่นหัวเล่น สนุกมากปะ ถ้านี่มันคือเกม คราวนี้ ถึงตาคนแพ้แล้วล่ะ
ยุ้ยโม ผมอธิบายเรื่องนี้ได้นะ
เราไม่ต้องการคำอธิบายจากผู้ชายมากๆแบบแก ผู้ชายอย่างแกนะ ไม่สมควรได้รับความรักจากใครด้วยซ้ำ หน้อย กล้าดียังไงมาหลอกพวกฉันสองคน คิดว่าเท่มากเหรอไอ้สกปรก ชาติหน้านะฉันขอให้แกมาเกิดเป็นลูกฉันกูจะสั่งสอนมึงไม่ให้มึงอะไปทำแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนอีก อีชาติหมา
ตอนแรกก็เสียดายอยู่หรอกนะ แต่พอเห็นสันดานแล้วอ่ะเสียดายไม่ลงจริงๆ ออกไปจากบ้านฉันได้ละ ออกไปสิ
ไปสิ